ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย มีพระบาลีอยู่บทหนึ่ง ก่อให้เกิดความอลังการทางชีวิต อย่างใหญ่หลวง ทำคนให้เป็นคน ฝึกฝนคนให้คนเรียบร้อย สร้างคนให้ประสบความสำเร็จในชีวิต กายเยนะสังวโรสาธุ วาจายะสังวโรสาธุ มนสาสังวโรสาธุ แปลถอดความว่าการสำรวมกาย ยังประโยชน์ให้สำเร็จ งดงาม การสำรวมวาจา ยังประโยชน์ให้สำเร็จ งดงาม การสำรวมใจเป็นสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ที่สำเร็จ เช่นเดียวกับวัดไตรมิตรวิทยาราม หรือวัดทั่วๆไป พยายามหล่อหลอมให้คน กลัวบาป อย่าทำบาปนะ อย่าสร้างกรรมนะ เพราะว่ากรรมนั้น นำมา ซึ่งผลที่ติดตามตัวเสมอเสมอเสมอ สร้างแต่บุญกุศล อันไหนที่เป็นบุญกุศลทำไว้เรื่อยๆ มันจะเป็นผลดีกับชีวิต คิดในวันนี้ทำดีในวันนี้ วันข้างหน้าวันต่อๆไป เดือนหน้าปีหน้าปีโน้นๆก็จะให้ผลสักวันใดก็วันหนึ่ง สสารไม่หายไปจากโลกฉันใด ความดีที่ทำไว้ก็ไม่หายไปจาก สิ่งที่เราทำฉันนั้น นอกจากนั้นแล้ว ภาวนา ทำใจ ดูลมหายใจ ง่ายๆเสมอ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่ากับลมหายใจ หายใจเข้า ยาวๆเบาๆลึกๆหายใจออกยาวๆเห็นลมหายใจที่ปากช่องจมูก ที่สันจมูก เห็นลมหายใจชัด เห็นลมหายใจใช่เข้าก็ชัด เห็นลมหายใจออกก็ชัดเขาเรียกภาวนา ทำเสมอเสมอใจจะสงบใจจะเย็น จะมั่นคงและเป็นสุขดังกล่าว คนที่เข้ามาอยู่ในวัดไตรมิตรวิทยารามก็ดี ศาลเจ้าก็ดีก็จะมีลักษณะดังกล่าวนั้น อบรมตัวเองให้เป็นคนเรียบร้อย อยู่ในบุญอย่างสม่ำเสมอ ไม่กล้าทำบาปสร้างแต่บุญกุศลแล้วก็อบรมภาวนาให้ใจนิ่งใจใสใจเย็นเสมอ เช่นในวันนี้ สมาคมศิษย์วัดไตรมิตรวิทยาราม ได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลอย่างใหญ่หลวง นั่นก็คือสำนึก ในร่มไม้ชายคาของวัดไตรมิตรวิทยาราม แต่ละท่านแต่ละคน อยู่ในสถานที่ต่างๆ เมื่อก่อนนี้อยู่ณวัดไตรมิตรวิทยาราม อาศัยเป็นที่หลับนอน ข้าวจานเดียวก็เดินไปได้ทุกกุฏิ ขอกลับกุฏินั้นกลับกุฏินี้ แล้วก็มีความสุข ทุกคน ที่อยู่เหมือนพี่เหมือนน้องสาบานศิษย์วัดไตรมิตรวิทยาราม มีพระเถรานุเถระมีพระภิกษุสามเณรเหมือนพี่ เหมือนหลวงอาหลวงน้า หลวงอาพยุงหลวงน้าประสิทธิ์อาจารย์เนียม ทุกรูปทุกนามเจ้าคุณสุนทรเจ้าคุณสุวรรณ เจ้าคุณอุดมเหมือนญาติเหมือนพระผู้ใหญ่ก็อยู่กันอย่างความผาสุก นอกจากนี้แล้ว ศาลเจ้าไต้เสียฮุกโจ้ ทุกวันพระ หรือวันนักขัตฤกษ์ศาลเจ้าไต้เสียฮุกโจ้ไปเฮียอุ่นใจบุญเสริมแท้ มีข้าวต้มมีของต่างๆถวายพระภิกษุสามเณร และเป็นที่รักของสมาชิกสาบานวัดไตรมิตรป้าเฮีย เสียงป้าเฮียดังลั่นไม่ว่าจะเป็นพระเณรไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นหลวงพี่เฮีย พูดอย่างเนี้ย เป็นผู้หญิงที่มีบุญมีวาสนามีบารมีพระเถระเห็นมาคาใดก็รู้ว่า มา ใจกว้างไม่เคยมีมือเปล่ามาเดินเข้ามาภายในวัด ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ต้องขออนุโมทนาไปเฮียอุ่นใจบุญเสริญแท้ที่จากไปยังไม่มีวันกลับปัจจุบันนี้คุณปรีชาบุญเสริญแท้ลูกชายของท่านก็ดำเนินการต่อพร้อมด้วยสาบานศิษย์วัดไตรมิตรวิทยาราม ออกจากวัดไตรมิตรวิทยารามแล้วประสบผลสำเร็จในชีวิต พลตำรวจตรีสืบศักดิ์ หลายๆท่านหลายๆคนซึ่งเป็นนายกสมาคม และก็อุปนายกกรรมการ เลขานุการเหรัญญิกทุกท่านทุกคน ช่วย รักวัดดังกล่าวอยู่ที่ไหน ใจก็อยู่ที่วัดเสมอ เหมือนท่านอาจารย์มหาบุญพจน์สกุลใหม่อยู่ขอนแก่นชุมแพโน่น ใจยังอยู่ที่กุฏิ8วัดไตรมิตรวิทยาราม หลายๆท่านออกไปแล้ว ใจเขาอยู่ที่ กุฏิ7วัดไตรมิตรวิทยารามดังกล่าวเพราะมีความสุขทานข้าวด้วยกัน นอน เรียงกันเป็นแถวรักผูกพันซึ่งกันและกัน ทั้งหมดนี้สุขาสังคสะสามัคคี ความสามัคคีแห่งหมู่แห่งคณะก่อให้เกิดความสุขดังกล่าว สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนตมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา ที่คณะกรรมการสาบานศิษย์วัดไตรมิตรวิทยาราม สันเจ้าไต้เสียฮุกโจ้ปรารถนาดีแล้ว จงประสบผลสำเร็จ มีแต่คนรักมีแต่คนชอบ มีแต่คนชม มีแต่คนศรัทธา เงินทองไหลมาณชาลีติ